ในคลิปนี้นะครับอาจารย์จะให้เห็นความสามารถต้องบอกว่าว้าวมากเลยครับ ตัว Claude เนี่ยเก่งเกินคาดจริงๆนะเราจะทำการเปลี่ยนข้อความธรรมดานะครับ ให้กลายเป็นตัว flowchart ได้อย่างไรนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยครับเรามาดูกันนะครับ ปัญหานี้นะครับก็เกิดจากการที่มีน้องนะครับสายสนับสนุนนะครับ พนักงานมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาอยากเขียนตัว flowchart กันนะครับ แต่น้องๆก็อาจจะเขียนไม่ค่อยถนัดเนาะเพราะว่าอาจจะไม่ได้เรียนมาทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์เลยแนะนำเขาว่าเอาอย่างนี้สินะครับ เราก็เขียนเป็นขั้นตอนนะครับ การทำงานของงานเราออกมานะ ตัวอย่างเช่นครับ น้องคนนี้นะครับทำหน้าที่ในเรื่องของการให้บริการยืมคืนหนังสือกับนักศึกษานะครับอาจารย์บอกเขาว่าอ่ะอย่างนั้นลองเขียนแบบนี้ขึ้นมานะว่า ขั้นตอนในการให้บริการยืมหนังสือเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับ ให้เขียนเป็นอันดับที่1นะครับ ขั้นตอนที่1เริ่มต้นการทำงานนะครับ flowchart ควรเริ่มด้วยคำว่าเริ่มต้นการทำงานนะสองแล้วก็ทำไมครับ เราก็จะทำการรับบัตรนักศึกษามาแล้วก็ทำการยิงบาร์โค้ดถูกไหมครับ หลังจากนั้นนะครับ3ครับก็คือเราก็จะทำการตรวจสอบว่าพบข้อมูลนักศึกษาในระบบไหม ถ้าใช่นะครับก็คือจะให้เขาไปทำงานต่อในขั้นตอนที่จริงๆต้องแก้เป็น 4 นะต้องแก้เป็น 4 แบบนี้นะครับเขาก็จะทำงานต่อนะครับ ยิงบาร์โค้ดหนังสือเข้าไปต่อนะครับนะแล้วก็ถ้าไม่พบนะครับก็จะไปขั้นตอนที่ 7 ก็คือสิ้นสุดการทำงานคือยืมหนังสือไม่ได้นั่นเองครับคราวนี้ครับเมื่อถ้าเขามีข้อมูลในระบบนะยิงบาร์โค้ดหนังสือที่จะยืมนะครับเมื่อยิงเสร็จปุ๊บก็ทำไมครับส่งคืนบัตรประจำตัวนักศึกษาแล้วก็หนังสือที่เขายืมไปนะครับนะให้กับนักศึกษานะครับ จากนั้นครับเราก็จะแจ้งกำหนดการส่งคืนหนังสือให้นักศึกษาทราบว่าควรจะมีการส่งหนังสือทั้งหมดคืนให้กับหอสมุดเมื่อไหร่นะครับ อันนี้เป็น flow ง่ายๆครับของการทำงานของในหน้าที่ของน้อง อาจจะเป็นบรรณารักษ์ที่ทำการให้บริการยืมคืนหนังสือนะครับ ก็จะมีขั้นตอนประมาณ 7 ขั้นตอนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นครับผมครับเมื่อเราเขียนเป็นขั้นตอนการทำงานปฏิบัติของงานของคนคนนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการคัดลอกทั้งหมดนะ กด Ctrl C นะครับ เก็บไว้นะครับ จากนั้นครับก็จะทำการเปิดตัวเว็บไซต์ตัว Claude นะครับ Claude.ai นะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะ อย่าลืมลงทะเบียนเพื่อใช้ตัวระบบนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเจอ prompt แบบนี้นะครับ เจอ prompt แบบนี้ครับจากนั้นครับอาจารย์ขอตัดมาเลยนะ ขอเป็น prompt ตัวอย่างที่อาจารย์เคยเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับปุ๊บ prompt ที่อาจารย์สั่งตั้งแต่อันแรกสุดเลยนะครับ อาจารย์ก็จะเขียนว่า นำขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะที่เราเขียนประมาณ 7 ข้อตรงนี้นะครับ นำขั้นตอนต่อไปนี้ไปเขียนเป็น flowchart ในรูปแบบของ SVG SVG ก็คือจะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถเอาไปต่อยอด หรือว่าเอาไป ขยายหรือแปะในตัว Microsoft Word ได้นะครับนะโอเค ใครยังไม่เคยดูไฟล์ SVG ของอาจารย์คลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะแปะลิงก์มาให้ตอนที่ท้ายวิดีโอนะครับนะ ลองไปดูนะครับ เราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะว่านำไปใช้อย่างไรนะครับ เมื่อเราวาง prompt เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะอันนี้เราแค่เขียนเพิ่มเข้าไปนะ แล้วก็เอา prompt ที่เราได้จากการเขียนขั้นตอนการทำงานเนี่ยวางลงไปแบบนี้เลยนะครับนะเมื่อเราวางลงไปเรียบร้อยแล้วกดสั่งการครับ รอสักครู่หนึ่งนะ ตัว Claude.ai เนี่ยก็จะสร้างไดอะแกรมตัวที่ 1 ตัวนี้ขึ้นมาให้เรา เห็นไหมครับ ง่ายเลยนะครับ แต่คราวนี้เราก็มาตรวจดูตรงนี้นิดหนึ่ง เราพบว่าครับ ในกระบวนการการเขียน flowchart เนี่ย เราเจอข้อผิดพลาดตรงนี้ครับ มันเป็นส่วนของการตัดสินใจนะครับนะ เราต้องใช้กล่องนะ อาจารย์ขอเรียกสัญลักษณ์ตัวนี้ว่ากล่อง มันต้องเป็นกล่องการตัดสินใจนะ เราจะใช้เป็นกล่องกระบวนการเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันผิดนะครับ เราเลยให้ สั่งงานต่อนะครับ เราก็บอกเขาว่าปัญหาคือ สัญลักษณ์ของตัวข้อมูลอะไรครับ พบข้อมูลนักศึกษาไม่ถูก ให้เปลี่ยนเป็นกล่องแบบตัดสินใจ เห็นไหมครับ เขาจะเข้าใจคำว่ากล่องตัดสินใจนะครับ แก้ไขให้ด้วย แล้วก็บอกเขานะครับ เมื่อเราสั่งแบบนี้เข้าไป สั่ง prompt แบบนี้เข้าไปนะครับ เขาก็ไปแก้ไขใหม่ให้ จนเป็นไดอะแกรมตัวใหม่ตรงนี้นะครับ ก็คือมันจะโชว์รูปนี้ออกมา เห็นไหมครับ กล่องเปลี่ยนไปแล้วนะ นี่คือกล่องตัดสินใจครับ ตอนนี้มันเกือบถูกแล้วล่ะนะครับ เกือบถูก 100%แล้ว แต่คราวนี้ครับ สิ่งที่อาจารย์ยังไม่โอเคก็คือว่า หัวลูกศรในแต่ละจุดเนี่ย มันล้ำเข้ามาในพื้นที่ของกล่องทุกกล่องเลย <coughs> เห็นไหมครับ มันล้ำเข้ามาหมดเลยนะ ดังนั้นเนี่ย อาจารย์เลยจะสั่งงานต่อไปครับ บอกว่า พบปัญหาหัวลูกศรทุกจุดทุกจุดเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ มันเข้าไปยังกล่องข้อความทุกจุดเลย ให้ทำการถอยออกมา 5 พิกเซลนะครับ หมายความว่าจากตรงนี้คือปลายนะครับ ให้เขาถอยกลับมานะครับ ถอยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ทุกจุดเลยนะ ถอยขึ้นไปนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ 5 พิกเซลก็คือ 5 จุดนะครับ ในทางการแสดงผลทางคอมพิวเตอร์นะครับ 5 พิกเซลก็ไม่เยอะนะครับ เราลองก่อน 5 พิกเซลนะครับ พอเราสั่งการแบบนี้ไปปั๊บ สิ่งที่ได้ก็คือ สังเกตจุดตรงนี้นะ เห็นไหมครับ มีการถอยกลับมาของหัวลูกศรทุกจุดเลย เห็นไหมครับ ไดอะแกรมเริ่มดีขึ้นนะครับนะ ตรงนี้ก็ด้วย เห็นไหมครับ เริ่มถอยกลับมาแล้ว ดังนั้นเนี่ย เท่าที่ดูด้วยสายตานะครับ ก็น่าจะขาดอีกสักประมาณ 3 พิกเซลนะครับนะดังนั้นเนี่ย เขามาถูกทางแล้วนะครับเราก็พยายามอ่านคำแนะนำที่เขาให้ด้วยนะอาจารย์ก็บอกว่าเกือบดีแล้ว อันนี้คือชมเขานะครับ คือบอกให้เขารู้ว่าเขามาถูกทางแล้ว ให้ถอยออกไปอีก 3 พิกเซล ลองดูการเปลี่ยนแปลงของหัวลูกศรนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะสร้างภาพตัวนี้มาให้อาจารย์นะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าใช้ได้แหละนะครับนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แบบนี้ก็ถือว่าเป็น flowchart ที่ค่อนข้างสวยงามละ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเราใช้ AI ในการสร้างไดอะแกรมนะครับ เราก็จะได้ภาพ flowchart ตามที่เราต้องการเลยนะครับนะเราก็สามารถที่จะเอาภาพไดอะแกรมนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับนะอาจจะทำการ crop ครับ crop ภาพก็คือกด Shift Windows แล้วก็ตัว S นะครับแบบนี้นะเราก็สามารถ crop ภาพแบบนี้ครับคอมพิวเตอร์ก็จะจำภาพนี้ให้ แล้วเราก็สามารถเอาไปแปะในตัวอย่างเช่นเป็นจันสมมติว่ามันเป็น Microsoft Word นะ Ctrl V เพื่อวางไดอะแกรมลงไปเห็นไหมครับ เราก็จะได้เอกสารนะครับที่เป็น flowchart นะเป็นรูปภาพนะครับ เอาไปใช้งานกับการประเมินเนาะเพื่อเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ ในคู่มือของน้องๆสายสนับสนุนนะครับ เพื่อที่จะประเมินเข้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นได้เลยนะครับนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่สร้างอย่างรวดเร็วมากเลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราจะต้องทำการลำดับขั้นตอนตรงนี้ให้ถูกก่อนนะครับ แล้วก็ให้ AI เนี่ยช่วยวาดไดอะแกรมต่างๆ ให้กับเรานะครับ มันสุดยอดไปเลยนะครับนะ หวังว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ จะทำให้เราเนี่ยสามารถวาดไดอะแกรมไปประกอบคู่มือปฏิบัติงานของเราได้อย่างถูกต้องนะครับ และให้พวกเราได้เห็นประโยชน์ของตัว AI นะครับ และขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เข้าสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ในเร็ววันนะครับ อาจารย์เอาใจช่วยนะ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับนะ พบกันใหม่ในวิดีโอคลิปถัดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ